ค่ะสวัสดีค่ะฝน
หน่อยเป็น CEO ด้วยเหรอ
ยินดีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณ CEO คนใหม่
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้พี่ๆมากันเยอะเลย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้การต้อนรับอย่างดีเลยก็ฝนศนันธฉัตรนะคะ ก็อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือแบรนด์ Bissiq ค่ะ เป็นแบรนด์สกินแคร์ก็เป็นแบรนด์ของฝนเองค่ะ วันนี้รับจบในตัวเองก็คือเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วย แล้วก็เป็น CEO ค่ะ ก็คือบริหารงานภาพรวมทั้งหมดด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะผันตัวจากนักแสดงมาเป็น CEO ทำไมเราถึงเลือกเป็นสกินแคร์เป็นสิ่งแรกของธุรกิจ
ค่ะ ก็คืออย่างที่พี่ๆรู้กันเนอะว่าปกติเราได้เจอหน้ากันเนี่ยก็จะเป็นงานแถลงข่าวหนังเปิดกองละครบวงสรวงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ทำงานในวงการมา10 กว่าปี ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากการแสดงงาน beauty ก็เป็นงานที่เราถนัดก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเองก็เป็นลูกค้า VVIP ของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ดังนั้นถ้าเกิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะก็อยากเริ่มจากความชอบก่อน ซึ่งมันอาจจะเฮ้ยเราชอบนะ แต่เราไม่มีความเชี่ยวชาญมันจะทำยังไง เราก็เลยเก็บความชอบนี้มาตลอด จนถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ มีโอกาสได้เจอ partner ที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ T-Beauty อยู่แล้วค่ะ มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ก็เลยเป็นเรื่องงามยามดีได้จับมือเป็น partner กัน แล้วก็เลือกที่จะเปิด line สกินแคร์เพราะเป็นสิ่งที่ชอบ แล้วก็ได้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมาจับมือรวมกัน เราก็รู้สึกว่าครั้งนี้แหละค่ะ เราก็พร้อมแล้วที่จะมา run วงการ T-Beauty นอกจากวงการ แบบนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงใช้ชื่อ Bissiq
ค่ะ
ครับผม
ชื่อ Bissiq เนี่ยคือผลว่าการตั้งชื่อแบรนด์เป็นเรื่องที่ยากที่สุด เพราะเราจะตั้งยังไงให้คนจำได้ให้มันมีเอกลักษณ์ค่ะ แล้วเราก็คิดอยู่นานว่าจะใช้คำว่าอะไรดี ก็เลยนึกถึงเหมือนหัวใจของแบรนด์ค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะสวยแบบ unique ในแบบของตัวเอง ก็เลยได้คำหนึ่งมาว่า unique แล้วก็เฮ้ยพอเราสวยเรามีความมั่นใจเนี่ย เราก็เลยนึกถึงว่า blissful เป็นสองอันมารวมกันเป็น blissful บวก unique combine เป็น Bissiq ค่ะ
อ๋อแล้วในไลน์ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ของเราที่เราเปิดตัวมีอะไรบ้าง
ค่ะ ตอนนี้หลักๆมี2 line Product ด้วยกันค่ะ อันแรกเป็นcleansing jelly ค่ะ เป็น micellar ล้างเครื่องสำอาง แล้วก็วันนี้เลยนะคะ จะเปิดตัว Product ใหม่เป็น moisturizer ค่ะ ซึ่งเราแยกเป็น2 category มีสำหรับคนผิวมัน ผิวอักเสบ แล้วก็ผิวแห้งผิวบอบบางค่ะ
ทำไมมันเป็นพุดดิ้ง
ค่ะ ก็คือปกติเราจะเห็น texture มันมีหลายเนื้อเนอะเป็น balm เป็นน้ำอะค่ะ ทีนี้เราก็มีนวัตกรรมใหม่จากเกาหลี เป็นเนื้อเจลลี่ micellar คือน้องจะแบบหยุ่นหยุ่นๆเราไม่ต้องใช้สำลีค่ะ ตัวที่เป็น cleansing micellar เนี่ยคือเราบีบลงไปปุ๊บนวดหน้า มันก็จะเป็นเจลลี่นุ่มๆบนหน้าเรา แล้วก็ล้างน้ำออกก็คือไม่ระคายเคืองผิวด้วย แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ล้างสะอาดมากๆค่ะเลยเป็นเนื้อเจลลี่ด้วยค่ะ
เรา ความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์เราอะค่ะมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆยังไงบ้างกับ
ค่ะ ค่ะ
ความโดดเด่น
ใช่อย่างตัวแรกเลย micellar ที่ออกมานะคะความต่างเลยคือ 1 ไม่ต้องใช้สำลีนะคะ เป็น water base ไม่มีน้ำมันดังนั้นพอเราล้างเครื่องสำอาง แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้าซ้ำได้เลยเป็น one stop service คือเราแต่งหน้าชั่วโมงหนึ่งอย่าล้างหน้า1ชั่วโมง อยากให้ชีวิตมันง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่ารู้ว่าไลฟ์สไตล์เรามันเร่งรีบอยู่แล้ว ดังนั้นเรามี Product ที่ออกมาตอบโจทย์ชีวิตที่เร่งรีบของเราคือล้างสะอาด ราคาดี แล้วก็เราคิดมาแล้วว่าสวยตั้งแต่packaging ผลลัพธ์ดี คุณภาพดีราคาเข้าถึงง่ายค่ะ แล้วก็เป็นนวัตกรรมเนื้อแบบใหม่ก็คนที่ได้ลองใช้ก็น่าจะตื่นเต้นกับ texture มันด้วยค่ะ
เจาะตลาด วัยรุ่นหรือเจาะแนวไหนยังไงบ้าง
จริงๆก็ต้องบอกว่าก็เป็น generation เราก็กึ่งเก่ากึ่งใหม่ ก็คือเข้าถึงคนได้ทุกวัยเลยค่ะ เหมาะกับทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะคะ แล้วก็สมมติหนุ่มๆแบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะ แต่ว่าทาครีมกันแดดอะไรเงี้ยก็ใช้ตัว micellar ได้เหมือนกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มวัยทำงานจนนักศึกษาจนนักเรียนก็จริง ๆ ได้หมดเลย เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างเข้าถึงได้ค่ะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายเราจะ
ค่ะ
ยังไงบ้าง
เจอ bissiq ได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับปีแรกของ Bissiq นะคะ ตอนนี้เป็นออนไลน์ค่ะ TikTok Shopee Lazada นะคะ แต่ว่าถ้าปีหน้าเราทำการค้าขายรุ่งเรืองเราก็จะไปลงช็อปต่างๆ ค่ะ ยังไงก็ต้องฝากด้วย เพราะว่าตั้งใจเต็มที่กับแบรนด์ แล้วปีหน้ามีออกอีกเป็น 10 product เลยค่ะ
ในอนาคตเรา plan ไว้ว่าเราจะขยายไปผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับสกินแคร์เนี่ยคือ มีทุกลายที่จะจินตนาการได้เลยตอนนี้ทางทีม Development ก็ มีเสนอกันมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเคาะว่าจะเป็นอะไรพวกกันแดด ลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาครบเรียกว่าแบรนด์ Bissiq จะมีทุกลายสินค้าในด้านของสกินแคร์เลยค่ะ แต่ว่าใช้ง่ายใช้สะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ทุกๆ คนแน่นอนค่ะ
ก็พรีเซนเตอร์คนสวยใช้เอง
ค่ะ One Stop Service ค่ะ บริหารเอง ถ่ายแบบเอง คุมกองถ่ายเอง หัวหมุนมากเลยค่ะช่วงนี้
ถ้าอย่างนี้เวลาขายมันต้องคิดแบบ story ของการนำเสนอ product เองมันยาก
โอ้ story ในการนำเสนอเหรอคะ ก็ยากนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าตลาด T-Beauty อ่ะคือเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็เป็นที่จับตามอง ดังนั้นการที่ฝนที่จะเป็นนักแสดงแล้วก็จะมาลุยในตลาด T-Beauty ค่ะ เราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราไม่ได้ขายว่าเป็นแค่ Product ดาราค่ะ คือเราจะต้องขายสินค้าที่ตอบโจทย์ทุกคนจริง ๆ แล้วก็สู้กับตลาดได้จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าถ้าเราขายแค่บอกอุ้ยซื้อเพราะฝนนะฝนรู้สึกว่ามันไม่ยั่งยืน เราวันนี้เห็นหน้าฝนจริง ๆ แต่ว่า Product อ่ะคือเราสู้กับตลาด T-Beauty ได้จริง ๆ แล้วก็คิดว่าถ้าคนได้ลองใช้ได้เปิดใจดูจะตื่นเต้น จะเป็น Bissiq จะเป็นแบรนด์ที่ T-Beauty แบรนด์อื่นก็จะสนใจด้วยเช่นกันค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราฝากแบรนด์ไว้หน่อย
ค่ะ ก็ฝนนะคะกับแบรนด์ Bissiq ฝากด้วยค่ะเป็นสกินแคร์นะคะ ก็เปิดตัว2ลายแรกไปนะคะ เป็น jelly micellar ค่ะ แล้วก็วันนี้เปิดลายใหม่นะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ออนไลน์ทุกช่องทางกับแบรนด์ Bissiq ค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวถามอัปเดตผลงานกันหน่อยฝน
ค่ะเมาส์จอยๆได้เลย
ช่วงนี้เราทำอะไรอยู่ยังไงบ้างเปิดของเรา
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่อะคะก็ถ้าเกิดว่างานแสดงเนี่ยตอนนี้เป็นเล่นเป็นต่อรับบทเป็นเหมยลี่นะคะจริงๆเป็นรับเชิญแต่เป็นรับเชิญแบบประจำอยู่มาเป็นปีแล้วค่ะก็ค่อนข้างใกล้ชิดกับกองถ่ายเป็นต่อปีใหม่คริสต์มาสอะไรก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมเป็นต่อไปแล้วหลายๆคนก็คงรู้ว่าซิทคอมเป็นต่อมันอยู่ในใจคนไทยมายาวนานมากก็โชคดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเป็นต่อค่ะในช่วงปี2ปีที่ผ่านมา
ก็ปลายปีละต้นปีปีหน้าแฟนๆจะได้เจออะไรใหม่ๆจากฝนบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เข้ามาคุยเรื่อยๆอาจจะยังไม่ได้ say yes ไปอย่างตอนต้นปีมีแสงสนั่นพันสันสู้เป็นภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ไปแต่เดี๋ยวปีหน้าถ้ามีโปรเจกต์ใหม่เดี๋ยวอัปเดตกันตอนนี้ยังไม่ได้ say yes กับที่ไหนเป็นพิเศษค่ะ
การมาบุกธุรกิจกับทางนี้เรามันจะทำให้ผลงานการแสดงของเราแบบลดลงไปไหมหรือยังไง
ค่ะ ค่ะคืองานแสดงเป็นงานที่ฝนรักแล้วก็เป็นหัวใจของเราเลยแต่ว่าธุรกิจอ่ะเป็นอะไรใหม่ๆที่เราทุ่มเทก็พยายามจะ พาไปด้วยกันไปได้ไกล <laughs> ค่ะไม่อยากทิ้งทั้งคู่ค่ะ
วันนี้เป็นนักธุรกิจแล้วเป็นนักแสดงแล้วในอนาคตมีอะไรที่ยังอยากทำเพิ่ม
ที่ยังไม่จบก็นักกฎหมายเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เพราะว่าเรียนมาหลายปีและจริงๆก็อยู่ปี3ถ้าเกิดปีนี้ได้ไปสอบเนี่ยก็ใกล้จบเต็มทีแล้วค่ะแต่ว่า พอมันมีหลายอย่างเข้ามาก็อาจจะชะลอหน่อยแต่ว่าจบแน่นอนทุกวันนี้ก็เลยเรียกว่า one stop service คือบริหารงานแล้วร่างกฎหมายทุกอย่างจู้จี้มากตอนนี้น้องๆบอกว่าพี่ฝนค่ะ พี่ detail มากเลยค่ะสัญญาก็อ่านเองทุกหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะกังวลว่าหูทำธุรกิจช่วงนี้มีข่าวเยอะ หนูอ่านทุกตัวอักษรค่ะก็ safety first ค่ะ
เรียกได้ว่าเอาสิ่งที่เรียนมามาประกอบธุรกิจของเราถูกต้องไหมคะ
ตอนนี้หนูเอาทุกความรู้ความสามารถของเราเอามารวมใช้กันในวันนี้เลยค่ะ
ที่บอกว่าอีกนิดนึงก็คือปีหน้าจะ plan จบมันขาดเยอะไหมคะขาดสอบหรือว่าขาดนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ มันนับเป็นตัวค่ะหนูเหลือประมาณ10ตัวซึ่งน้องๆคนอื่นที่เขาเรียนกันเนี่ยเทอมเดียวเขาก็สอบเสร็จแล้วแต่เราอ่านไม่ทันค่ะเพราะหนูมีเดินทางไปแข่งโป๊กเกอร์ที่ต่างประเทศด้วยนี่เพิ่งกลับมาเมื่อวานเองค่ะ ค่ะ
สุดท้ายทำทุกอย่างพร้อมกันทั้งหมดดูแลสุขภาพยังไง
ก็เรียกได้ว่าใช้แบรนด์ตัวเองเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าแต่งหน้าเยอะ หน้าโทรมก็บำรุงค่ะคลินิกก็เข้านะคะแต่ว่าตัวช่วย Bissiq ก็ช่วยคุณได้ค่ะเรียกว่า one stop service นอนก็ต้องพอกินก็ต้องดีบำรุงต้องถึง ทำทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะก็เลย ยังสดชื่นแบบนี้อยู่ค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ
ทำงานเยอะการแสดงก็ยังรับอยู่เยอะเหมือนเดิม
ค่ะ
plan ว่าจะไปเที่ยวไหนปีใหม่เนี่ย
ล่มไปหมดแล้วค่ะ
มีไหมมีให้ของขวัญตัวเองปีใหม่ไปเที่ยวที่ไหน
คือจริงๆตั้งใจจะพาคุณแม่ไปเที่ยวอียิปต์ค่ะแต่ว่าช่วงนี้วีซ่าทำยากก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง step ไปอีกนิดนึงค่ะปีใหม่หนูน่าจะได้สวดมนต์ข้ามคืนที่บ้านค่ะ
มีถ้าไม่ได้ไปต่างประเทศเนี่ยมีแผนเขาดาวน์ไหม
หนูไม่ได้เราเล่นนะหนูสวดมนต์ข้ามคืนจริงๆ ในไลฟ์ปีที่แล้วใน TikTok หนูก็ทำอะไรดีนะ ไม่ได้ไปไหนด้วย หนูก็เลยเปิดไลฟ์แล้วก็สวดมนต์ข้ามคืนเป็นเพื่อนแฟนคลับ เป็นกิจกรรมงานบุญประจำปี ปีใหม่จะได้เจอสิ่งดีๆค่ะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่นะอวยพร
งั้นฝากอวยพรแฟนๆหน่อยละ
ค่ะ
แฟนๆของเรา
กัน
ได้ค่ะ ก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ แล้วก็แฟนๆทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านค่ะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกอย่างที่ไม่ดีทิ้งไปกับปีเก่าแล้วก็ปีใหม่ขอให้อะไรที่คิดเอาไว้ก็สมหวังแล้วก็happy happy นะคะ ขอส่ง energy ดีๆไปให้ทุกคนด้วยค่ะ Happy New Year ค่ะ
และสุดท้ายฝากด้วย
ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายฝากแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะคะ Bissiq ก็ถึงจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ในวงการ T-Beauty แต่ว่าพวกเราเต็มที่แน่นอนค่ะฝนแล้วก็ทีมทุ่มเทสุดๆ เชื่อว่าจะมา run วงการ T-Beauty แล้วก็ปีหน้าคงมีข่าวดี แล้วก็เรื่องดีๆมาฝากทุกคนนะคะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ insert กันนะคะ แนวตั้งใช่ไหมสรุปไม่ได้ถ่ายปกแนวตั้ง